โห ดอกไม้แสนสวยของน้าเล็กอะ ว่านทิพยเนตรนะ ว่านทิพยเนตร สวยงามจริงๆฮะ ดอกเขาก็คล้ายๆพวกดอกกระเจียวแหละนะเพราะเป็นไม้ตระกูลขิงตระกูลข่าที่อยู่ใต้ดินนะ เนี่ยวันนี้มาสองดอก ดอกเขาจะบานวันเดียวนะ นั้น ตื่นเช้านะต้องรีบมาดูนะจะได้เห็น สวยๆอย่างเงี้ย ก็เป็นช่วงที่เขาพักตัวนะ ใบสวยๆเขาก็เลยไม่มี พอเข้าสู่หน้าฝนเขาก็จะเริ่มแทงดอกออกมาก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆ แทงใบออกมานะสวยๆงามๆให้ชมกัน